พันธกิจประการหนึ่งของพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวคือการให้บริการการศึกษาอันเกี่ยวเนื่องกับพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ดตลอดจนความรู้เกี่ยวกับพระปกเกล้าศึกษาซึ่งหมายถึงการศึกษาค้นคว้าวิเคราะห์พระราชประวัติพระราชกรณียกิจในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ดประวัติศาสตร์ในรัชสมัยของพระองค์ท่านรวมถึงบริบททางการเมืองการปกครองเศรษฐกิจสังคมการศาสนาค่านิยมวัฒนธรรมและวรรณกรรมขนบธรรมเนียมประเพณีรวมถึงการศึกษาที่เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีโดยนำเสนอในรูปแบบของการศึกษาการจัดแสดงนิทรรศการนิทรรศการหมุนเวียนนิทรรศการเคลื่อนที่และการจัดกิจกรรมอบรมสัมมนาต่างๆแต่ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดการจัดนิทรรศการหมุนเวียนที่โดยปกติจะจัดแสดงภายในอาคารพิพิธภัณฑ์ในทุกๆปีจึงได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นนิทรรศการออนไลน์บนดิจิทัลแพลตฟอร์มเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์และเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อให้เข้าถึงได้โดยสะดวกยิ่งขึ้นซึ่งในครั้งนี้พิพิธภัณฑ์มีความประสงค์จะแนะนำตัวเองให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นโดยเล็งเห็นว่าอาคารพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวมีประวัติรูปแบบสถาปัตยกรรมและประวัติการใช้สอยอาคารในแต่ละช่วงเวลาอันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจรวมถึงประวัติศาสตร์และเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นบนพื้นที่โดยรอบอาคารพิพิธภัณฑ์ซึ่งมีอิทธิพลต่อความเป็นอยู่และการเปลี่ยนแปลงของสังคมที่น่าศึกษาและเรียนรู้ยิ่งขึ้นเมื่อมีการสร้างถนนราชดำเนินซึ่งเกิดขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอิทธิพลของสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกเริ่มแพร่หลายมากขึ้นภายในพระนครซึ่งนับเป็นจุดเริ่มต้นของความเจริญที่เกิดขึ้นจนถึงปัจจุบันอาคารขนาดใหญ่สูงสามชั้นรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบนีโอคลาสสิกมีหอคอยยอดโดมโดดเด่นที่ตั้งตระหง่านบนถนนราชดำเนินกลางบริเวณเชิงสะพานผ่านฟ้าลีลาศอันเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวในปัจจุบันหลังนี้ได้ก่อสร้างมาตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวราวๆพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้ ซึ่งอาคารเริ่มต้นเป็นการถูกใช้เป็นห้างจำหน่ายสินค้าที่เรียกว่าชื่อห้างยอนแซมสันแอนด์ซัน เป็นห้างที่ตัดสูทสินค้าและจำหน่ายสินค้านำเข้าจำพวกเครื่องเรือน และต่อมาก็มีการเปลี่ยนผ่านกิจการมาเป็นห้างสุธาดิลก ซึ่งเป็นร้านค้านำเข้าประเภทวัสดุก่อสร้าง อาทิเช่น กระเบื้องปูพื้นและเครื่องใช้ต่างๆ และได้กลายเป็นสำนักงานของกรมโยธาธิการกระทรวงมหาดไทยต่อมา และในปัจจุบันเมื่อสถาบันพระปกเกล้าได้รับมอบอาคารนี้ให้ใช้เป็นอาคารพิพิธภัณฑ์ ไม่เพียงแต่ตัวอาคารเท่านั้น หากแต่พื้นที่รอบอาคารพิพิธภัณฑ์เอง ก็ได้ผ่านช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงมายาวนาน จากการก่อร่างสร้างพระนครแห่งใหม่บนเกาะรัตนโกสินทร์ นำไปสู่การขยายตัวของเมืองและชุมชน ซึ่งดึงดูดให้ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้ามาอาศัย และส่งอิทธิพลต่อการทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆ รวมถึงการทำให้วิถีชีวิตของผู้คนเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ทางพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงขอนำเสนอเรื่องราวอันน่าสนใจนี้ผ่านนิทรรศการหมุนเวียนในรูปแบบออนไลน์ โดยแบ่งออกเป็นสองส่วนในการจัดแสดง ได้แก่ส่วนแรกเป็นนิทรรศการเล่าเรื่องอาคารจากห้างฝรั่งสู่พิพิธภัณฑ์ ซึ่งจะนำเสนอเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ทางสถาปัตยกรรม และกิจการที่เกิดขึ้นในอาคาร และส่วนที่สองคือนิทรรศการ ภายใต้ชื่อวันวานรอบพิพิธภัณฑ์ ซึ่งจะนำเสนอเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สังคม วิถีชีวิตของผู้คน และเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นบนพื้นที่รอบอาคารพิพิธภัณฑ์ ภายในรัศมีประมาณ หนึ่งกิโลเมตร บัดนี้ได้เวลาอันสมควร ผมขอเปิดนิทรรศการออนไลน์ เล่าเรื่องอาคารกับวันวานรอบพิพิธภัณฑ์ณบัดนี้